คลิปต่อไปนี้นะครับผมเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งมีภาพไม่เหมาะสมและคำหยาบคาย ซึ่งไม่เหมาะกับเด็กหรือเยาวชน ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่เด็กนะครับ ก่อนเข้าไปดูคลิปก็อย่าลืมไปซื้อของใน Shopee ด้วยนะครับผม ที่ใต้ description นี้เลย กดเลย กดซะ กดซะ ก็โอเคก็สวัสดีครับผม Bit and RB นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา reaction นะครับผมรูปผมที่คุณรบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยสินะครับผมเอาไปลงนะครับผมตัดต่อเล่นๆนะฮะตัดต่อสนุกๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูว่าคอมเมนต์แต่ละอันเนี่ยมันจะปั่นแค่ไหนนะครับผมผมว่าคอมเมนต์เนี่ยปั่นกว่าแอดมินแน่นอนนะครับผมผมบอกเลยดูภาพแรกกันนะฮะอ้าวมาอันนี้ภาพผมปกตินะครับผมแล้วอันนี้ภาพอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ What? สัตว์นะผมไอ้สัตว์ ส่งอะไรกันมาเออแอดมินนะก็ผมไม่ได้ด่าเลยนะผมไม่ได้ด่าเลยนะขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมก็สนุกสนุกกันไปนะครับผมก็คืนเคงสนุกกันไปนะฮะโอเคเนาะก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะผมส่งไปแบบอ่าไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับผมแต่ถ้าเกิดมีการเอารูปผมรูปตรงเนี้ยไปทำเกี่ยวกับเว็บพนันเมื่อไหร่ผมเอาเรื่องนะฮะผมบอกจริงนะฮะผมอ่าถ้าตัดต่อเงี้ยผมไม่มีปัญหานะครับผมมาไปต่อไอสัตว์อะไรอะไรของมึงวะเนี่ยขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยครับเนี่ยคุณป๊อปป๊อปปี้นะครับผมนี่อะไรวะไหนวะรูปกูไหนไหนหา Easter egg แป๊บหา Easter egg แป๊บหา Easter egg แป๊บ Easter egg Easter egg อยู่ไหนวะแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ยไหนวะโอเคครับผมหาไม่เจอครับผมใครหาเจอก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมภาพเนี้ยภาพเนี้ยเนี่ยผมขึ้นเต็มๆให้เลยขึ้นเต็มๆให้เลยไอ้ชายอะไรของเองแม่งเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะจริงครับผมเนี่ยมีผมสามสี่คนเลยนะครับผมที่สามสี่เนี่ยหกคนนะครับผมข้างหลังเป็น multiverse นะ multiverse แฝดเจ็ดนะผมไม่ใช่เพื่อนนี่แฝดเจ็ด โอ้ยอะไรเนี่ย คนเยอะ โควิดไม่แดกอะฮะโควิดแดกแน่นอนครับผมอะไรเนี่ยมีน้อนๆนะจ๊ะโอ้โหถูกใจผมครับผมถ้าผมทาสแมวครับผมโอ้โหภาพนี้ผมบอกเลยถูกใจผมมากผมทาสแมวครับผมบอกเลย เหี้ย อะไรของมึงเดี๋ยว แม่งก็แก่เกินเออ โอ้ยกลายเป็นคุณตาซะแล้วครับผมดูมันแต่งเนี่ยดูเขาแต่งดิครับดูเขาแต่งครับดูเขาแต่งครับนี่อะไรวะ แค่อะ อะไรอะมึงวะ เฮีย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยผมมีเวอร์ชันใส่แว่นเวอร์ชันผู้หญิงเวอร์ชันหนวดเฟิร์มนะฮะเฮียนี่อันนี้เนียนนี่เนียนเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่นะครับผม ไอ้เฮีย ไม่ไหวแล้ว คำลูกที่หายเลย โอ้ผมไปต่อดีกว่าเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยแม่งแม่งมาเป็นหนังผีเลยเฮ้ยตัดเนียนอยู่นะ จึบจึบแม่ง เฉดอะไรโคตรดีครับผมเฉดดีมากแสงเงาเนี่ย ตัดดีอยู่นะครับผม อ่ะเพื่อนเยอะนะเราเนี่ยอะไรเนี่ยดราก้อนบอลแซดดานามิกด้วยโอ้โห what West what what ยัง แม่งกูกลายเป็นเจ้าสื่อ What What the fuck กูขำเดี๋ยวเดี๋ยวขำแรงไม่ได้เดี๋ยวของพัง เฮีย อะไรเนี่ยถามมาตายกับเพื่อนๆ โอ้ยสูงขนาดนี้ก็ตายอยู่แล้วครับผมตายแน่ครับผมถ้าล่วงลงไปตายนะฮะ โอ้ยหาทำนอ เฮีย แม่งรถไฟอินเดียมาเลยโอ้โหโอ้ยเยอะจริงอันนี้เยอะ อภิมหาเยอะเลยเนี่ยผมบอกเลย อืมนะโอ้ยหาทำนอสไปเดอร์แมน แม่งผมอยากเป็นมานานแล้วสไปเดอร์แมนเนี่ยแม่งเป็นเวอร์ชันทอมด้วยนะครับผม เอาโทบี้ดิโทบี้อ่ะ โทบี้กับแอนดูก็ได้ อ่าโทบี้หรือแอนดูก็ได้ครับผม อ่าแต่ทอมก็ดีนะทอมอ่ะทอมก็ดีเหมือนกันนะผมชุดเขาดีนะอ่ะ ดูดบ้อง เฮียดูดกัญชาด้วยโอ้โห โอ้เฮียแต่หน้ากูโซมมากเลยนะหน้าผมโซมมากเลยเนี่ยขอบตาดำโอ้โห ตัดเนียนนะตัดเนียนตัดเนียนตัดเนียนเนียนมากนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด donate ด้วยนะครับผมที่ TipMe นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดสมัคร YouTube Membership ด้วยนะครับผมโอเคนั้นก็ see you again next video นะครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกัน